สวัสดีครับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับดวงรายปักษ์ครึ่งเดือนแรก 1-15 พฤษภาคม 2565 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงครับชาวลัคนาราศีสิงห์นะเดี๋ยววันนี้เราแถมวันที่2พฤษภาด้วยไปเลยนะครับดวงปังไหม สำหรับวันที่2ลัคนาราศีสิงห์ดาวประจำตัวของท่านดาวพระอาทิตย์ยิ่งใหญ่ นะดาวพระอาทิตย์ตั้งแต่14เมษายนจนถึงวันที่15พฤษภาคม ดาวพระอาทิตย์ มีตำแหน่งเป็นมหาอุด สูงส่ง อยู่ในภพที่9ภพที่9คือความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดี แน่นอนมันมีตัวเขาเรียกว่าตัวมาขัดลาภขัดเขาเรียกว่า ทำให้พระอาทิตย์เนี่ย ส่งแสงประกายได้ไม่เต็มที่ก็คือราหู นะ สุริยคราสจันทรคราสนะซึ่งมันจะเกิดวันที่30เมษายนจนถึงวันที่1พฤษภาเนี่ยโดยประมาณ นะช่วงนั้นระมัดระวังนะครับวันที่1พฤษภาอะไรเงี้ย วันหยุดชดเชยซะด้วยนะครับก็ สุริยคราสก็ให้ระมัดระวังในช่วงนั้นไว้30นะเมษา1พฤษภา พระอาทิตย์ นะครับ โคจรเป็นมหาอุดนั้นดีอยู่แล้วภพที่9เจริญรุ่งเรืองนะเพียงแต่ช่วงนี้มันเป็นจังหวะที่กำลังจะเปลี่ยนแปลง นะให้มันเซ็ตให้จบหลังสงกรานต์เป็นต้นไปเนี่ยเพราะว่า1ราหูเนี่ยกำลังถีบนะ ระยะเขาเรียกว่าราหูส่งผลเนี่ย ยาวไปจนถึงนู่นแล้วครับ พ้นกลางเดือนพฤษภาคมไปแล้วนะช่วงนี้ราหูถีบอะไรถีบส่งเรื่องอะไรเรื่องงานที่มันอึดอัดงานที่มันมีปัญหางานที่มันคาราคาซังของชาวลัคนาราศีสิงห์ ราหูทับมา1ปีครึ่งตั้งแต่10กันยา2563เพิ่งพ้นไปเมื่อวัน30มีนา แต่อย่างที่บอกอิทธิพลของราหูเนี่ย ราหูเหมือนนกใหญ่ เกาะกิ่งไม้คือดวงชะตา เวลาราหูโผบินออกไปก็เหมือนนกใหญ่ที่ถีบกิ่งไม้ ย่อมสั่นสะเทือนและไปสั่นสะเทือนเรื่องอะไร เรื่องงานครับชาวลัคนาราศีสิงห์นะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่มันดีแล้วมันพ้นแล้วพ้นเคราะห์พ้นโศก เรื่องการงานปัญหาต่างๆ จบ แต่จบแบบไหนจบมีแบบมีการเปลี่ยนแปลง เนื่องด้วยดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่ภพมรณะ หลายท่านก็จะค่อนข้างกังวลนะ พฤหัสตกมรณะ ไม่ต้องกลัวหรอกครับทุกลัคนาราศี ปีไหนปีไหนปีไหนก็จะต้องเจอ ปีละหนึ่งราศีที่ดาวพฤหัสนั้นจะตกภพมรณะ ปีนี้เป็นปีของชาวลัคนาราศีสิงห์ที่ดาวพฤหัสตกมรณะแต่ดาวพฤหัสตกมรณะของราศีสิงห์เนี่ยถือว่าโชคดีกว่าลัคนาราศีอื่นเพราะอะไร เพราะดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือน เป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวเกษตรในราศีมีนภพมรณะนั่นหมายความว่ามรณะคือการเปลี่ยนแปลงการเดินทางจบจากสิ่งหนึ่งไปอีกสิ่งหนึ่ง ไม่ได้หมายความว่าตาย นะคำว่าตายเนี่ยมันก็คือมรณะนะถูกต้อง แต่มรณะมันหมายความหมายคือจากสิ่งหนึ่งไปเป็นสิ่งหนึ่งและไอ้ที่ตายไม่ใช่ตัวท่าน งาน ปัญหา เนี่ยที่มันตายไปงั้นมรณะแน่นอนครับ บอกได้เลยว่ามีการเปลี่ยนแปลง มีการโยกย้ายมีการเดินทาง เปลี่ยนงาน เปลี่ยนที่พึ่งที่อุปถัมภ์ มีผู้หลักผู้ใหญ่ คนใหม่เข้ามา ในรูปแบบแวดวงการทำงานไม่ว่าจะเป็นราชการหรือเอกชน ถ้าตัวท่านไม่ย้ายไปก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ใหญ่ย้ายมา แต่ลักษณะแบบนี้มีสิทธิ์ที่ตัวท่านเองเนี่ยเปลี่ยนหน้าที่เปลี่ยนตำแหน่ง นะในกรณีที่เป็นราชการเพราะราชการเนี่ยมันจะลาออกจากงานบ่อยๆทุกปีเป็นไปไม่ได้ เป็นงานที่มั่นคงแต่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะของการย้ายจังหวัดย้ายอำเภอย้าย กระทรวงย้ายทบวงกรมต่างๆย้ายหน่วยงาน ใช่ไหมถ้าในกระทรวงเดียวกันกรมเดียวกันมีโอกาสย้ายกองย้ายหน่วยงานอะไรต่างๆนานาบริษัทก็เช่นเดียวกันท่านที่ทำบริษัทก็มีเกณฑ์ในเรื่องของ ย้ายสาขาเปลี่ยนตำแหน่ง แล้วดีไหมอยากจะรู้ใช่ไหม <laughs> พูดมาตั้งนานอาจารย์มันจะดีไหมมันดีครับเพราะว่าดาวพฤหัสเป็นเกษตร แปลว่ามั่นคงย้ายเพื่อความมั่นคงเปลี่ยนแปลงเพื่อความรุ่งเรือง อันนี้ถือว่าค่อนข้างโอเค นะมันอาจจะติดขัดมีปัญหาในเรื่องของการปรับตัวแค่นั้นแหละ ตัวท่านเองต้องปรับตัวด้วย นะ อันนี้ส่วนตัวนะ ก็ดาวพฤหัสของอาจารย์เคยตกมรณะเมื่อปี57นะปี2557ย้ายที่ทำงานและย้ายไกลด้วย นู่น ไปเหนือเลยอ่ะ <laughs> ไปเหนือเลยห่างครอบครัวแล้วไปก็ไปตัวคนเดียว เนี่ย ภาษาอาหารวัฒนธรรม ไม่ทันตั้งตัวปรับเนี่ยมันเป็นการปรับตัวแบบนี้แต่ถามว่าดีไหมดีมีความมั่นคง นะ แล้วก็อยู่ก็ปรับตัวแป๊บเดียวก็อยู่ได้สบายใจแต่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของ ต้องกลับมาเยี่ยมครอบครัวเดือนละครั้งสัปเดือนละ2ครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้นะชาวลัคนาราศีสิงห์นะก็ บางทีอาจจะไม่รุนแรงขนาดนั้นก็ได้อาจจะแค่จังหวัดใกล้ๆข้ามไปข้ามมาเดินทางไกลหน่อย ไปกลับได้อะไรเงี้ยแต่เหนื่อยหน่อยไกลหน่อยหรืออาจจะแบบสัปดาห์ละครั้งได้กลับบ้านอะไรเงี้ยก็ลองดูพิจารณาดูแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ ดาวเกตก็เข้าภพมรณะ นี่ดาวเกตคู่กับดาวพฤหัสเนี่ยก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณมาบวกกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นคุณธรรม นะ อันนี้ก็ต้อง มอง ให้ดีมองให้ลึกซึ้งมองแบบเผินๆก็ดูเหมือนว่ากรรมเก่า นะ ก็ต้องระมัดระวัง นะวิธีแก้คือกรรมเนี่ยมันแก้ไม่ได้แต่วิธีเขาเรียกว่าผ่อนหนักให้เป็นเบา ก็ต้อง ทำบุญสุนทาน สวดมนต์ไหว้พระ นะทำความดีอ่ะเอาง่ายๆอย่าจำกัดแค่ว่าต้องทำบุญต้องอะไรอย่างนี้เลย ทำความดี กรรมดีนะเพราะเกตเนี่ยเป็นดาวแบบวิญญาณอ่ะเป็นดาวแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์วิญญาณเนี่ย เราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมาร้ายหรือมาดีเพียงแต่ว่าเข้าภพมรณะคำว่ามรณะก็แปลว่าเก่าๆมันก็เหมือนกับเอาตรงๆอ่ะเจ้ากรรมนายเวรอ่ะ มันเข้ามาแล้วอ่ะเข้าใจไหม เมื่อนั้นเนี่ยเพื่อความไม่ประมาทเพื่อความปลอดภัยทำอะไรต้องมีสติรอบคอบมุ่งมั่นตั้งใจ นะรวมทั้งเขาเรียกว่าอะไรสวดมนต์ไหว้พระอโหสิกรรมได้ก็ยิ่งดี นะครับเพราะมันไม่แน่ใจว่าจะมารูปแบบไหน นะแต่ว่าดาวพฤหัสเนี่ยตกมรณะอย่าไปกลัวคุ้มครองได้ ดาวเกตกับดาวพฤหัสเนี่ยเป็นคู่บุญคู่กุศลคู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถึงได้แนะนำว่า สวดมนต์ไหว้พระหรือท่านที่นับถือศาสนาอื่นใดปฏิบัติความดีตามหลักศาสนาของท่าน จะได้คุณงามความดีเป็นเกราะคุ้มกันเนาะทีนี้แหละก็ไม่มีปัญหาแล้วล่ะนะก็มีการเปลี่ยนแปลงซึ่งมันดีนะผมมองว่า ไอ้ที่ผ่านมามันเหนื่อยมันหนักมันอึดอัดมันอะไรอย่างเงี้ย เปลี่ยน บางทีมันจะยากในตอนปรับตัวครั้งแรกแหละที่ทำงานโอ้โหเคยทำงานใหญ่ๆเคยสถานที่โอโถง นะ ย้ายไปอยู่จังหวัดชายแดนโอ้โห ห้องทำงานโต๊ะทำงานเล็กนิดเดียวอะไรเงี้ยมันอาจจะมีเรื่องพวกนี้นะเข้ามาให้อึดอัดใจบ้างแต่เดี๋ยวก็ปรับตัวได้และก็จะสบายเพราะดาวพฤหัสนั้นน่ะมันเป็นเกษตรครับนะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดี นะครับก็มีความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองแล้วรออีกสักแป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวครึ่งหลังพฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ย ชาวลัคนาราศีสิงห์ความสำเร็จมันจะเริ่มชัดเจนเริ่มมาเรียงกันเป็นเดือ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 นเลยเพราะว่าดาวตอนนี้มันยังอยู่ในภพ เขาเรียกว่าในมุมที่ไม่ดีเห็นไหมอยู่มรณะถึง3ดวงนะตอนนี้เข้าสู่พระแล้วแต่ลัคนาราศีสิงห์ต้องรอให้เข้าภพกัมมะต้องรอให้เข้าภพลาภะซึ่งก็อีกประมาณ2เดือนถึง3เดือนเนี่ยดาวพวกนี้มันจะไล่เรียงกันมาแล้วก็เข้าสู่ภพ กัมมะลาภะเนี่ยแหละจะเป็นช่วงความสำเร็จ ก็แป๊บเดียวช่วงนี้เป็นช่วงปรับเปลี่ยนปรับตัวนะและเดี๋ยวจะพบความสำเร็จ ลัคนาราศีสิงห์เป็นลัคนาราศีที่ไม่ย่อท้ออยู่แล้วเพราะอะไร ยิงในศักดิ์ศรีมีความมั่นใจในตัวเองสูง พร้อมจะลุยเจ้าป่าครับลัคนาราศีสิงห์นะไม่ว่าเหยื่อมันจะวิ่งไปไหนหนีไปไหนลำบากแค่ไหนเดี๋ยวต้องล่ามาให้ได้นี่คือความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่ไม่มีใครเลียนแบบได้ของชาวลัคนาราศีสิงห์ นะ ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดี อ่ะดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะเห็นไหม ดาวเจ้าเรือนกัมมะก็ตกมรณะด้วย ตั้งแต่30เมษาเป็นต้นไปก็อยู่ยาวถึงพฤษภาฉะนั้น confirm ค่อนข้างชัดมากในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการทำงานทีนี้คำว่าเปลี่ยนแปลงก็อย่างที่บอกหลายระดับนะ บางคนย้ายโต๊ะจากโต๊ะนี้ไปโต๊ะนั้นบางคนย้ายจากตึกนี้ไปตึกนั้นบางคนย้ายอำเภอย้ายจังหวัด บางคนไปไกลถึงต่างประเทศ มีโอกาส ใครที่ทำงานมีแวดวงหรืออะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศคนที่ต้องเดินทางธุรกิจก็เช่นกันไปจับสินค้าจากต่างประเทศนำเข้าส่งออกอะไรมาอย่างเงี้ยอันนี้ถือเป็นการดีเดินทางก็เหนื่อยหน่อยแต่สำเร็จ นะลัคนาราศีสิงห์ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะครับค่อนข้างโอเคนะอ่ะทีนี้วันที่2พฤษภาก็มาฝากกันเล็กๆน้อยๆ ใช้ได้นะดาวจันทร์นะ วันที่2พฤษภานะครับวันชดเชยวันแรงงานนะวันที่1เขาจะไม่มีให้ลุ้นนะเพราะเป็นวันแรงงานแห่งชาติ2พฤษภาเป็นวันจันทร์ซะด้วยนี่ พระจันทร์อยู่ไหนดูโชคลาภประจำวันนี้พระจันทร์เป็นมหาอุดอยู่ในราศีพฤษภภพกัมมะ สวย มีดวงอย่างนี้เรียกว่าลัคนาราศีมีดวงนะพระจันทร์อยู่นี่เป็นมหาอุดวันจันทร์บริวารอายุเดชสีนี่ดาวเสาร์เป็นสีดาวเสาร์ก็เป็นเกษตรพอไหว นะพอไหว จุดที่เด่นๆก็คือดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวของท่านเป็นมหาอุดมีโอกาส นะครับประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะ1 2 7นะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างโอเคในดวงชะตานะอันนี้ก็ถ้าเด่นสุดก็น่าจะเป็น2ก็ลองลุ้นดูนะลองดูนะถามว่าโชคลาภพอมีไหมมีครับ ดาวลาภะและดาวการเงินของท่านคือดาวดวงเดียวกันคือดาวพระพุธ พระพุธเนี่ยอยู่นี่เห็นไหม พระพุธอยู่ภพสุภะ พุธอยู่ภพสุภะอยู่คู่กับดาวอาทิตย์ก็ถือว่าได้ตำแหน่งที่ดี นะก็ถือว่าดาวดีเข้าเรือนดีถือว่าใช้ได้ นะก็มีลุ้นกับเขาเช่นกันนะก็ขอให้โชคดีมุ่งมั่นตั้งใจปัญหาอุปสรรคอะไรมาเนี่ยอย่าไปกลัวเลยลัคนาราศีสิงห์ลัคนาราศีปัสสาวะราศีสัตว์สี่เท้า ต้องมุ่งมั่นตั้งใจเจออุปสรรคยิ่งดียิ่งพบความสำเร็จนะเพราะ ภพอริและภพกรรมะของท่านเป็นภพอุดมเกณฑ์ นะทำไมเขาถึงวางภพอริเป็นภพอุดมเกณฑ์นะเพราะว่าลัคนาพวกนี้ต้องต่อสู้อุปสรรคแล้วถึงจะสำเร็จ นะเหนื่อยหน่อยครับแต่สำเร็จสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์แล้วก็การเปลี่ยนแปลงเนาะ ยอมรับ บางคนน่ะสอบติดข้าราชการเรียกบรรจุ ดีไหมล่ะดี มั่นคงรุ่งเรืองก้าวหน้า นะมองกันยาวๆเพียงแต่ว่าบางทีอาจจะต้องไปอยู่ไกลไปอยู่ตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ก็นะ ตามสภาพเป็นช่วงจังหวะนี้แล้วก็อาจารย์ก็สอบบรรจุได้ตอนพฤหัสย้ายเข้า มรณะนี่แหละ เนี่ยมันจะบอกว่าไม่ดีไม่ได้นะเข้าใจไหม ประมาณนี้นะครับงั้นขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์มุ่งมั่นตั้งใจโชคดีครับแล้วก็วันที่2ขอให้มีโชคลาภ นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ